ไม่ใช่ทั้งคู่สิคุณนายร้อยแก้วในเรื่องเนี่ยเขามีลูกติดสองคน
อืม
และดาวดวงน้อยน้อยนะคะที่มาสร้างความสดใสความน่ารักให้กับละครเรื่องนี้วันนี้ค่ะมาเป็นพยานรักระหว่างนายอำเภอชลชาติและคุณนายร้อยแก้วให้เราถึงที่นี่เลย
ใช่แล้วครับขอต้อนรับครับน้องพลอยเด็กหญิงบันทิตาศรีนวลนัทนะครับแล้วก็น้องมิวครับเด็กชายอัครพลอังสุภูติพันธ์ครับ
ยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีค่ะ อย่างนี้แหละค่ะอย่างนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนโอเค
อยู่ในกองเป็นอย่างนี้ตลอดเลยป่ะฮะ
คนฝั่งนี้คือน้องมิวคนฝั่งนู้นคือน้องพลอย
ไม่ใช่ ใช่ คนนี้น้องมิว
เดี๋ยวผมจำผิดจริงๆนะ
คนนี้น้องมิวคนนี้น้องพลอย
ไม่ใช่ คนนี้น้องลิง คนนู้นก็น้องลิง ฮะไม่ใช่เหรอคะ
คนนี้พ่อลิง
อ๋อ ว้าย
คนเนี้ย
ครับ คนนี้อะไร
หลับ เป็นยังไงคะถ่ายละครจบไปตั้งนานไม่ได้เจอเขาเรียกอะไรพี่แหม่มกับพี่ติ๊ก ไม่เจอพี่แหม่มกับพี่ติ๊กนานไหมคะ
นานค่ะ
คิดถึงไหมคะ
คิดถึงค่ะ
วันนี้ได้เจอแล้วเป็นไงคะ
ดีใจ สดใสมากเลยค่ะ
น้องพลอยนี่เล่นเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับยากไหม
ก็ไม่ยากนะคะสนุกดี
อ๋อ
สนุก
มียากกว่านี้อีกไหมคะน้องพลอยบอก ส่วนน้องมิวนะคะเรื่องนี้เล่นเป็นเรื่องที่เท่าไหร่แล้วลูก
ก็
สองถ้าเรื่องเต็มก็เป็นเรื่องที่5ครับ
เรื่องที่5แล้วเหรอฮะ
มีงานมากกว่าพี่พออีกนะ
มากกว่าพี่อีกจ้ะ สิทธิ์พี่
เรื่องนี้ยากกว่าเรื่องอื่นๆที่ผ่านมาไหมคะ
ไม่ครับ
เป็นยังไงบ้างเรื่องนี้
ก็ ดี ก็มัน
เหนื่อยไหมหนักไหม
รวม มันหนักที่ สงสารแม่ตอนขับรถไป ไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยฮะมันไกล
อ๋อสงสารคุณแม่ที่ต้องขับรถพาน้องไป
อ๋อ
แถวต่างจังหวัดเพราะว่าต้องไปไหนก็ไปด้วยไงเพราะว่า
ไปถ่ายละคร ใช่
อ๋อ
เป็นลูกนางเอก
น้องมิวนะครับเห็นว่าในเรื่องนี้มีฉากร้องไห้ด้วย แหมพี่น่ะเจอฉากร้องไห้พี่ก็เล่นยากอยู่เหมือนกันเนี่ย
อึ้งเหมือนกันเนาะ
ส่วนตัวแล้วมีเทคนิคยังไงครับในการร้องไห้
ก็นึกถึงพ่อครับ เพราะคุณพ่อเสีย
อ๋อ
แล้วก็เลยนึกถึงพ่อ
ให้นึกถึงคุณพ่อพ่อของน้องมิวเอง
ครับผม
แล้วน้องพลอยล่ะ ต้องร้องไห้ด้วยไหมคะ
ต้องค่ะหลายฉาก
มีเทคนิคยังไงบ้างคะที่รัก
พี่มิวนี่
พี่นิดพี่มิวสร้างอารมณ์ให้เหรอพี่มิวช่วยยังไงบ้างคะ
ก็บอกว่า ไม่มีใครอยู่กับพลอยแล้วอ่ะไม่มีใครอยากอยู่กับพลอยแล้วพ่อก็อยู่ที่อื่นแม่ก็จะไปที่อื่นแล้วเหลือน้องพลอยคนเดียวทำอะไรได้
จะทำยังไง
ฮะ
เริ่มพูดแบบนี้ปุ๊บก็ร้องไห้เลยครับ
น้องพลอยร้องเลยไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ
ต้องให้ลุงชิงบอกขึ้นมาอีก
ต้องให้ลุงชิงแบบแกล้งแบบว่าดุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาไม่ได้แกล้งลูกเขาดุจริง
เขาดุจริงๆเลย
อ้าวเหรอคะ
รอน้องพลอยคนเดียวอ่ะ
ไม่หรอก
ไม่ใช่
คืออย่างน้องมิวเนี่ยเขาจะทำอารมณ์ได้เขาจะเข้าใจนะคะเขาก็จะแบบ
เข้าใจได้ง่าย
น้องพลอยเล่นละครเรื่องนี้เรื่องแรกหนูจะไปร้องไห้เก่งได้ไง
ว่า ได้ลูกเขาเข้าใจลูกเข้าใจ ทุกคนเข้าใจหนู
แค่นี้ก็เก่งแล้วครับแค่นี้
แล้วแต่น้องมิวก็จะคอยช่วยน้องพลอยว่าพลอยอย่างนี้สิพลอยก็ต้องนึกนะนึกตามเรื่องอ่ะถ้าเกิดเป็นแม่เราจริงๆอ่ะที่จะต้องไปต่างประเทศแล้วเนี่ยเราก็จะไม่ได้อยู่กับแม่แล้วเราจะยังไงอะไรเงี้ยแล้วพลอยเขาก็จะคอยนึกตามมิวเขาก็จะคอยช่วยน้อง
แล้วในละครเรื่องจริงกับเรื่องจริงอ่ะสองคนนี้เขาตกหลุมรักกันจริงๆนะป่ะ
จริง
น้องมิวจริงไม่ตบมือนะ
หมายถึงในละครใช่ไหมลูก
ชอบใจมาก
เรื่องจริงด้วย
ตัวจริงรักมากด้วยค่ะ
เอาละครับ
จริงหรือเปล่า
ตัวจริงรักมากด้วยค่ะ
อะไรนะ
รักมากด้วย
รักใครรักของพลอยดิครับ
ใครรักใครใครรักใคร
ไม่ใช่ รัก
ใครรักกับใครลูก
พี่ติ๊กกับพี่แหม่มรักกัน
พรุ่งนี้
เดี๋ยว
หน้าหนึ่ง
เขาบอกว่าเด็กไม่โกหกนะคุณ
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยเด็กสองคนนี้ขี้โม้ฮะ
ไม่
ไม่ใช่พี่หมอ
เด็กพูดเรื่องจริงทุกคำครับ
ไม่ใช่
ใช่เด็กพูดเรื่องจริง
เด็ก คือเด็กสองคนนี้อินไง
เด็กเรื่องจริง
ครับ
คุณผู้ชมค่ะจริงๆแล้วการที่เล่นละครและอินเข้าไปในละครเนี่ยมันเป็นเรื่องดีมากและสองคนนี้เขายังอินเรื่องละครอยู่
ไม่จริงเห็นไหมไม่จริงไม่
ไม่ใช่
เออใช่ใช่ใช่พี่ก็ว่าจริงนะ
จริง
ไม่จริงไม่ใช่
ฮะ
อ๋อพี่แมวจะบอกว่าเขายังแยกแยะไม่ออก
รีบแก้ตัวเลยแก้มแดง
อย่างนั้นหรือเปล่า
แก้มแดง หน้าแดง
อุ้ย
เขิน
นี่
โอ้
แก้มนะฮะ
ย
ทำไมอ่ะ
เจ็บค่ะ
แล้วรู้ได้ไงว่าเขารักกันรู้ได้ไง
ก็มิวเห็นครั้งหนึ่งที่พี่ติ๊กมองพี่แหม่มพี่แหม่มก็เขินแล้วพี่ติ๊กก็ยิ้มให้ แล้วพี่แหม่มมองกลับพี่แหม่มเขินแล้วพี่แหม่มก็ยิ้มให้
แล้วไงแล้วไง
มิวเห็นแล้ว
แมน
น้องพลอยเขาก็
เออ แล้วไงแล้วไงแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
น้องพลอยชอบไหมคะก็ชอบกัน
น้องพลอยว่า
ชอบแซว
ดีไหมลูกดีไหม
ดีไหมดีไหม
ดีค่ะดี
หนูชอบใช่ไหมคะ มีวันหนึ่งเห็นบอกว่าหนูไปเจอลูกพี่ติ๊กกับพี่นัทถ่ายด้วยกันแล้วหนูเป็นยังไง
หนูก็บอกว่า
พี่นัทพี่ติ๊ก
มาบอกว่าไง
ติ๊ก
เป็นแฟนกัน
<laughs> แล้วหนู
พี่ติ๊กก็ปิดปากปิดปากอยู่นะ อ๋อ
โอ
น้องพลอยรู้แล้วกลัวพี่แหม่มเสียใจ
้ เอาแล้วเพื่อนว่ายังไงนี่ เพื่อนจะไปทางไหนกันแน่
ครับ คือบางทีเนี่ยถามแต่เด็กฝ่ายเดียวไม่ถูกต้อง
ถูกต้องค่ะ
คุยกับผมบ้างสิ
ถูกต้องเสีย
เฮ้ย แต่เขาก็มี confirm มานะว่าคุณเคยให้สัมภาษณ์ว่า
งคอเป็นเอ็น
ครับ
เล่นละครเรื่องไหนต่อเรื่องไหนเนี่ย
ครับ
ก็ต้อง in love กับนางเอกเรื่องนั้นทุกเรื่องไป
ทุกคน
อันนั้นมันหมายถึงว่าในการทำงานในการถ่ายละครอย่างนั้นนะจ๊ะ
จ้ะ จ้ะ
มันก็เป็นอย่างนั้นนะครับคือ
ยังไง
ในช่วงเวลาของการทำงานของเราในระยะเวลานั้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มันต้องมีแบบว่าเจอกันบ้างหรืออะไร
ถ้าไม่สนิทสนมกัน
ผม คือเป็นไปตามบทบาทที่ได้รับครับ
แล้วทั้งสองจะเคลียร์ข้อกล่าวหาจากน้องๆไหมฮะ
น้องยังไงคะ
ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายอะค่ะ
ตะกุกตะกักเห็นไหมฮะ
ตะกุกไม่ใช่คือหมายความว่ามันก็เป็นเรื่องราวในละคร
อืม
ที่เป็นปกติเวลาเราเล่นละครก็คงต้องสนิทสนมกันเป็นปกติอยู่แล้วเพราะมันก็ต้องมีฉากใกล้ชิดกันเยอะแยะหรือว่า
ค่ะ
เป็นคู่รักกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าพอจบละครเราก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
อยากให้พี่แหม่มกับพี่ติ๊กเป็นแฟนกันจริงๆไหมคะ
พี่เขาเป็นแฟนกันไหม จริงๆดูน้องพลอยดูน้องพลอย
อยากค่ะอยาก
แล้วแต่เขาครับ
นี่
นี่
ไม่แล้วแต่น้องพลอยว่า
อยากใช่ไหมคะ
อยาก
เพราะอะไรอ่ะเพราะว่าอะไรอ่ะ
เพราะอะไรอะครับ
พูดยากใช่ไหม
พี่ติ๊กเขาไม่มีแฟนเหรอคะ
พี่ติ๊กตอนแรกๆพี่ติ๊กก็บอกว่าพี่ติ๊กเป็นโสด
อ๋อ คุณหลอกเด็กไว้เหรอหลอกเด็ก
ผมไม่ได้หลอกเด็ก
อ๋อเราไม่ได้หลอกเด็ก
แล้ว
จริงๆแต่ใจจริงอ่ะรักพี่แหม่ม
ค่ะ
เหงื่อแตก
เอาละครับ โดนเด็กอ่านใจฮะ
โอ้
มีครับมี
ก็เป็นอย่างเงี้ยครับความคิดเด็กๆมันจะเป็นอย่างเงี้ยครับ
มี ใช่
อาจจะ
ไม่ได้เถียงตาเถียงตาค้านมากเลยแล้วพี่แหม่มล่ะคะพี่แหม่มมีแฟนยังคะน้องพลอย
เออ ยังเหมือนกันค่ะน้องพลอยว่า
เป็นโสดเหรอ
ก็นี่ไงพี่แหม่มเป็นแฟนกับพี่ติ๊กไงมีแฟนแล้ว
นะ
อ๋อ
มีแฟนแล้ว
น้องพลอยก็มีคำถามอะไรเอ่ยมาถามพี่ติ๊กด้วยคำถามนั้นเป็นอะไรคะน้องพลอยคะ
เอามีคำถามเหรอครับ
เขาจะชอบเล่นคำถาม
เขามีคำถามอะไรเอ่ย
เออใช่
อยู่ด้วย
แต่ก่อนจะถามถ้าพี่ติ๊กเขาตอบได้มีรางวัลอะไรให้เขาป่ะครับ
หอมแก้ม
ถ้าเกิดเดี๋ยวก่อนถ้าเกิดพี่ติ๊กตอบได้พี่ติ๊กหอมแก้มน้องพลอยนะ ถ้าเกิดพี่ติ๊กตอบไม่ได้น้องพลอยหอมแก้มพี่ติ๊กนะ โอเคป่ะ อืม
ก็ได้
อะไรเอ่ย
อันนี้นี่ดิฉันเล่นด้วยได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
แต่รางวัลจะไม่ใช่อย่างนี้แล้วนะ
ฉันจะตอบให้ผิดหมดเลยทุกข้อเชียว
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เล่นก็ได้เล่นกันสองคนก็ได้คำถาม
อ่ะ ไม่เอา พี่หนูแหม่มอะเล่นด้วยสิ
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยมีเงิน10
ถ้าพี่
บาทให้ยืม5 บาทเหลือเท่าไหร่
มีเงิน10 บาทอ๋อเหลือ5 บาท
ทำไมเหลือ5 บาทเหลือ10 บาทสิ
อ่ะ
พอให้ใครยืมอ่ะไม่รู้
ก็มีเงินอยู่10 บาทใช่ไหมคะมีคนยืมไป5 บาทก็เหลือ5 บาท
ทำไมเหลือ5ไม่เหลือ10อ่ะ
โอ๊ย
เหลือ10
ไม่เข้าใจหนูเลยอ่ะ
เหลือ10เพราะพี่ไม่ให้ยืมไง
โอ๊ยไม่ใช่น้องพลอยให้ยืม
ให้ยืมเหรอให้ยืมก็ไม่เอาก็ยังเหลือ10อยู่ดี
เอ้ยเหลือ10อ่ะงั้นน้องพลอยทายพี่ติ๊กดีกว่า
น้องพลอยทายพี่ติ๊กได้คำถามน้องพลอยมีว่าอะไร
มาถึงคำถามน้องพลอยดีกว่าฮะ
ดาราคนไหน ดาราคนไหนเสียงเบาที่สุด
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 มีด้วยเหรอคุณ
มีค่ะมีค่ะ
มีไหมคะ
ฮะ
ดาราคนไหนเสียงเบา
เหรอ
อ๋อเหรออ๋อ
ที่สุด
ช่วยกันได้ไหมเนี่ย
ติ๊กรู้ละ
อ่ะ
ป้าจุ ใช่ป่ะ
ถูกต้อง
ทำไมรู้ล่ะทำไมรู้อ่ะทำไม
ไปไป
มา
มาเลยเอาแก้มมาเอาแก้มมา
มาเลย ให้รางวัลให้ดี
เออ
คำถามต่อไป
ต่อไป
ต่อ
พี่มิวห้ามบอกนะ พี่มิวไม่ต้องเล่น ซุปอะไรมีสารอาหารมากที่สุด
อ๋อ
พี่มิวไม่ได้บอกพี่มิวกระซิบ
ซุปไก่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 
ซุปอะไรมีสารอาหารมากที่สุด
ซุปไก่ซุปไก่
ซุปไก่ก็ได้อะ
ผิด
ซุปอะไรคะ
อ่ะซุปอะไรอ่ะ
ซุปเปอร์มาร์เก็ต
งั้นมาพี่ติ๊กหอมมาหอมเลยมา
ไม่ใช่น้องพลอยนะ
อ้าวเหรอไม่ใช่น้องพลอยเหรอนึกว่าหอมพี่ติ๊ก
จบหมด
อนาคต
หมดละหมดคำถาม
ไม่ไปการแสดงก็
เขาจะถามเขาจะมีคำถามอะไรเอ่ยมาถาม
ถามตลอดเลย
ที่จริงอ่ะน้องพลอยมีอีกคำถามหนึ่งคำถามสุดท้ายเลยแหละ
อะไรลูกอ่ะสุดท้ายว่ามา
ตกอะไรสนุกสนุก
เออ
ตก
เอ๊ะอะไรนะ
อะไรน
อะไรนะ
อ๋อคิดไม่ออกเลยอ่ะ
ะ ตกใจ
ไม่ใช่
อ่ะตกอะไรอ่ะ
ตก
ตกอะไร
ตกกระไดหัวใจพลอยโจน
ตกตึก
ไม่แพ้คุณเจษฎาพรครับโปรโมทตลอดเหมือนกัน
โปรโมทตลอด
เพราะในละครน่ะมันสนุก
อ่า
โอ
ถูกต้องลูกเก่งมาก
้ นี่คือบอกว่าเด็กที่ถามคำถามเยอะจะแบบฉลาดเมื่อโต
ฉลาด
ใช่ติดตามความสามารถของน้องๆได้นะคะจากละครเรื่องตกกระไดหัวใจพลอยโจนคิดว่าผลงานชิ้นนี้คุณผู้ชมต้องชอบแน่ๆเพราะว่าทั้งสองท่านนี้การันตีอยู่ตรงนี้แล้วว่าตกอะไรเอ่ยสนุกสนุก
ขึ้น นี่โอ้เต็มที่เลยวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับน้องๆทั้งสองคนนะครับที่มาสร้างความน่ารักความสดใสให้กับรายการในวันนี้นะครับน้องมิวและน้องพลอย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงหน้า